สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเห็นเพื่อนๆหลายคนในกลุ่มสายเกมสล็อตอะค่ะโดนโกงทั้งจากทางเว็บหรือทางแอดมินนะคะค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยเราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแนะนำเว็บที่เราใช้งานอยู่ค่ะเว็บที่เราใช้งานเป็นประจำนั้นก็คือเว็บ ufadragon หนึ่งหกแปด ค่ะทำไมถึงใช้งานมานานหรือทำไมแนะนำเว็บนี้เพราะว่าเว็บของเขามีฐานการเงินค่อนข้างมั่นคงและปลอดภัยค่ะ ที่สำคัญคือใช้งานง่ายมากๆ ส่วนใครที่สนใจสมัครหรือว่าอาอยากเป็นสมาชิกของทางเว็บอะค่ะ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือเป็นการกดลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งออกไปนะ เดี๋ยวดูคลิปเราให้จบก่อน แล้วก็ค่อยไปสมัครเล่นก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่หน้าเว็บนะคะถ้าแอดไลน์อะค่ะ เขาก็จะมีลิงก์ให้เหมือนกัน หรือว่ามีแอดมินคอยดูแลเช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถให้แอดมินสมัครให้ก็ได้ หรือเราจะสมัครเองก็ได้ค่ะ ถ้ากดลิงก์ใต้คลิปนะคะ จะมาที่หน้าเมนูหลักอย่างนี้ แล้วก็ให้เราเลือกไปหน้าสมัครสมาชิกก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเจอหน้าสมัครสมาชิกขึ้นมาเลย จากนั้นให้เรากรอกเบอร์มือถือ สิบ หลักขึ้นไปค่ะ ก็คือสามารถใส่ได้ค่ะ ตรงนี้กรอกเบอร์ สิบ หลักขึ้นไปนะคะ ก็คือเบอร์มือถือของเราที่เราใช้งานค่ะ ตั้งค่ารหัสผ่าน หก หลักค่ะ ก็คือตั้ง หก หลักขึ้นไปได้ค่ะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านที่เราตั้งไว้ค่ะ ในบรรทัดที่สามนะคะ จากนั้นให้ใส่ชื่อนามสกุลภาษาไทยค่ะ พร้อมกับธนาคารนะคะ ตรงนี้ก็คือชื่อนามสกุลที่เป็นภาษาไทยต้องตรงกับบัญชีที่ฝากถอนค่ะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นจะถอนเงินไม่ได้นะคะ แล้วเราเลือกธนาคารเสร็จแล้วเรามาดูในส่วนของตัวเลือกธนาคาร ธนาคารเขาค่อนข้างรองรับหลายธนาคารนะคะ เราสามารถใช้ธนาคารอะไรก็ได้ที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำ ฝากถอนผ่านทางตู้ เอ ที เอ็ม ได้ หรือว่าผ่านทางโมบายแอปก็ได้ค่ะ แล้วก็เลขบัญชีที่เราใช้ฝากถอนค่ะ จากนั้นก็จะเป็น ไลน์ ไอ ดี ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็คือ ไลน์ ไอ ดี ของเรานะคะ รหัสพันธมิตรไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ พอสมัครสมาชิกแล้วเขาจะมาที่หน้าแรกค่ะ จากนั้นให้เราใส่ username กับ password ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ทีเนี้ยตอนนี้คือเราไม่ได้เติมเงินไว้ เพราะว่าจะเป็นจะได้ให้ทุกคนดูว่าหน้าแรกเข้ามาค่ะ ก็จะเป็น user ของเราค่ะ กับจำนวนเงิน จำนวนเงินที่เรามีอยู่คือเราไม่ได้เป็นการยังไม่ได้มีการฝากเข้ามาเลยนะคะ มันก็จะเป็นศูนย์บาทค่ะ ทีนี้เว็บที่เป็นเว็บจริง หรือว่าเว็บที่ให้เราใช้งานง่ายได้อะค่ะ เขาจะมีเว็บส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นหน้าเมนูแบบนี้ทั้งหมดใช่ไหมคะ จะมีทั้ง ufabet มีทั้ง Hilo มีทั้งเกมยิงปลา แต่เว็บพวกนั้นที่เขาให้ เราฝากเงินก่อนนะคะ ใช้งานได้จริงหรือเปล่า ฝากแล้วเราจะได้เล่นจริงๆหรือเปล่า อย่างนี้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เราลองตอนนี้คือเงินเท่ากับศูนย์บาทนะ เพราะว่าเราไม่มีเงินเลยในในในบัญชีตรงนี้ ให้เรากดเข้าไปเลือก เดี๋ยวเราเข้ามาดูตัวเกมสล็อตก่อนแล้วกัน ตัวเกมสล็อตอะค่ะ จะเป็นเราจะเลือกเล่นของตัวสล็อต พี จี นะ เพราะว่าเราค่อนข้างชอบภาพของเขาอะค่ะ แล้วตัวเกมของเขาดูสิ เยอะมาก สล็อตที่อยู่ใน พี จี คือสล็อตเยอะมากค่ะ เราสามารถ ตอนนี้เรายังไม่มีเงินนะ เห็นยอดเงินอยู่ใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวเกมที่เราจะเลือกเล่นค่ะ อย่างเราเลือกเล่นเทพเจ้าเทพแห่งโชคลาภ อ่า เล่นอาแปะ เราเรียกว่าอาแปะ แล้วเราก็กดเริ่มต้นไปค่ะ ตรงนี้ก็คือเมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นเสียงของเกมเนาะ เราก็เลยเป็นการปิดเสียงไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเสียงจะรบกวน เขาจะมีเบ็ดตรง ตรงนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือของเรา ก็คือยอดเงินของเราเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ตรงนี้เป็นเบ็ดในการหมุนแต่ละครั้งค่ะว่าเราจะหมุนครั้งละกี่บาท เราจะสี่บาทหนึ่งครั้งก็จะเริ่มที่หกสิบบาท สิบสองบาทก็คือเลือกได้เลย เบ็ด เบ็ดสูงสุดอยู่ที่ หกพัน เบ็ดต่ำสุดอยู่ที่หกบาท ใช่ แล้วก็พอเราเลือกเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็สามารถกด เขาก็จะหมุนของเขาได้เลย กดตัวกลางตรงนี้ ตรงแดงๆ กลมๆตรงนี้ นี่ ตอนนี้เห็นไหมเราไม่มีตังค์ ขึ้นรหัสผิดพลาด <laughs> นั่นแหละค่ะ ถ้าเราออกก็กดออกได้เลย ภาพจะเป็นภาพแนวตั้งนะคะ นี่ เดี๋ยวลองดูอันนี้ ก็จะคล้ายๆกันสำหรับตัวสล็อต สำหรับใครที่เคยเล่นสล็อตอยู่แล้วถูกต้องไหม คือที่เราชอบเพราะว่าตัวสล็อตของเราอะค่ะ ภาพเขาค่อนข้างสวย แล้วก็เบ็ดในการใช้อะค่ะ เราก็คือตัวจำนวนเงินที่เราจะเริ่มหมุนนะคะ เราสามารถเลือกเลือกเริ่มหมุนได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดการซื้ออะไรต่างๆให้ อันนี้ก็จะเหมือนกัน เบ็ดก็จะน่าจะเริ่ม ถ้าเขาเริ่มต้นให้ อันนี้คือขั้นต่ำอยู่ที่สี่บาท ถ้าสูงที่สุดน่าจะอยู่ที่ สี่ร้อย อืม นั่นแหละ เราก็กดตรงกลางเหมือนกันค่ะ ตัวสล็อตหลายๆตัวก็คือจะเน้นให้กดตรงกลาง แล้วภาพตรงนี้คือมันเป็นภาพแนวตั้ง เราไม่ต้องตะแคงหรือหมุน หมุน หมุนให้มันเป็นแนวนอนนะคะ ตรงนี้ก็คือแนวตั้งเราใช้งานได้เลย เห็นไหม นี่ นี่คือถ้าเราโอเค เราอยากเล่น หรือว่าเราสนใจที่จะเล่นเกม เราค่อยไปเติมเงินก็ได้ ให้เรากดมาที่หน้าแรก นี่ เขาจะมีการฝากเงินกับการถอนเงินค่ะ ถ้าให้เรากดเข้าไปที่ฝากเงินค่ะ เขาจะมีบัญชีขึ้นมาให้ค่ะ แล้วเราก็คัดลอกบัญชีเข้าไป ช่วงเวลาที่ห้ามโอนก็คือช่วงเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งค่ะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานั้นจะเป็นการธนาคารเขาอาจจะต้องมีการปรับปรุงระบบค่ะ แล้วก็บัญชีที่ถอนเขาก็จะลงชื่อไว้ว่าบัญชีที่เราใช้งานเป็นบัญชีอะไร ชื่อตรงกับของเราไหม ถ้ากดถอนเราก็สามารถกดถอนได้ และเขายังมีประวัติให้เราตรวจสอบดูได้ว่าประวัติในการใช้งานเรามีรายการถอนเท่าไหร่ มีรายการฝากเท่าไหร่ในช่วงเวลากี่โมงค่ะ แล้วการฝากเงินของเขาก็คือแป๊บเดียวไม่ถึง สามสิบ วิไม่ถึงไม่แป๊บเดียวเลยถ้าจากธนาคารเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเผื่อจากต่างธนาคารก็อาจจะใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งนาทีอยู่เหมือนกันนะคะ เราสามารถเช็คประวัติได้เหมือนกันตรงนี้นะคะ จากนั้นตัวถอนก็เหมือนกันค่ะ ใส่ยอดที่เราจะถอนไปค่ะ แล้วก็กดถอนเงินค่ะ สักครู่หนึ่งเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของเรา แล้วก็เขาก็จะมีการเก็บประวัติไว้ให้เราค่ะ ไว้ให้เราตรวจสอบนะคะ แล้วก็ตรงนี้นอกจากตัวที่เป็นตัวสล็อตยังมีบาคาร่า มีไฮโล มีเกมยิงปลา และมียูฟาเบต เดี๋ยวตัวยูฟาเบตไว้คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมาแนะนำในของตัวยูฟาเบตนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากแนะนำเราสามารถเช็คได้ว่า เว็บเนี้ยการเงินมั่นคงจริงๆหรือเปล่า ตัวเองดูรายชื่อของเพื่อนสมาชิกที่มีการฝากและมีการถอนล่าสุด คือเขาขึ้นประวัติให้เลยว่าใคร มีการฝากจริงถอนจริงไม่ใช่บอทก็คือเป็นชื่อของเราเนี่ยแหละเหมือนที่เราสมัครเป็นสมาชิกที่เราสมัครเข้ามาเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ มีถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยค่ะ ฝากขั้นต่ำนี่ก็คือฝากขั้นต่ำหลายๆคนจะฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยแต่สามสิบเอ็ดบาทก็ฝากได้ตัวเองเห็นไหมเนี่ยมันค่อนข้างตรวจสอบได้ค่อนข้างดีเลยแหละเราว่าแล้วเว็บเขาอย่างที่บอกก็คือเว็บเขาการเงินเขามั่นคงเพราะเขาต้องมีการ จดทะเบียนนะคะจดทะเบียนที่ต่างประเทศเพื่อลองแล้วการจดทะเบียนต่างประเทศอะค่ะ เขาเลยได้เป็นชื่อว่าเว็บลิขสิทธิ์แท้ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากทาง UFABET มาโดยตรงเลย แล้วก็เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ อย่างไรแล้วอยากให้ทุกคนนะคะมาช่วย มาลองดูกันก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องสมัครก็ได้ แต่ถ้าสนใจสมัครก็สามารถแอดไลน์ได้ หรือว่ากดคลิกกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากแชร์ประสบการณ์หรือแชร์เว็บโกง หรือเราโดนโกงมาจากที่ไหนแล้วจะแชร์ไว้ให้เพื่อนสมาชิกได้อ่าน หรือว่า สามารถคอมเมนต์ปรึกษาเราไว้ได้เลยนะ พูดคุยกันเข้ามาเยอะๆ เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบเรื่อยๆ แล้วก็ถ้ายังไงว่างๆ เดี๋ยวเราอัดคลิปใหม่เข้ามาให้ทุกคนได้มาดูกัน แล้วเดี๋ยวเรามาหาเทคนิคดีๆมาแชร์กันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ